เดี๋ยวบีมจะ ดูแล ลูกไก่นะคะ ก็ไม่รู้จะดูแลยังไงอ่ะ โชคดีที่ลูกไก่มันไม่ต้องกินนม โชคดีที่ลูกไก่มันไม่ต้องกินนม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มีเรื่องเศร้านะคะ ก็คือไก่ของบีมนะคะ ป่วยไม่สบาย คือแกกำลัง ฟักไข่อยู่นะคะ ตลอดระยะเวลา คือแกก็ฟักไข่จน จนตอนเนี้ย ลูกออกมาเป็นตัวแล้ว แล้วก็แม่ก็ แม่ไก่นะคะ ตอนนี้อาการเริ่มหนักขึ้นนะคะ เมื่อวานก็ซื้อยาโกเต็ก ใบโกเต็กใช่ไหม เออให้กินนะคะ แต่วันนี้ก็ ไม่ไม่ดีขึ้นเลยนะคะ ตอนนี้ก็ทำการแยกแม่ไก่กับ ลูกไก่นะคะ อยู่คนละที่ ถ้าหากว่ามันเป็นอะไรที่มันติดต่อนะคะ จะได้ไม่ต้องไปถึงตัวลูกเนาะ ก็ ในความรู้สึกของบีม ไก่น่าจะรักลูกของมันนั่นแหละ ก็อยากให้ลูกออกมาลืมตาดูโลกนะคะ และถ้าแม่มัน ป่วยขึ้นมาจริงๆ เนาะเราก็ทำการแยกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะดูแลลูกเขา นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวบีมจะให้ทุกคนดูแม่ไก่นะ นี่ค่ะแม่ไก่ บีม ตอนแรกบีมย้ายที่อยู่ให้อีกที่หนึ่งนะคะ แล้วก็แม่ไก่ก็มาตรงนี้เองนะคะ ก็น่าจะ แบบ น่าจะหาที่ที่แบบโอเคที่สุดแล้วสำหรับตนนะ ที่ที่บีมให้อยู่ก็ก็ดีแล้วนะคะ แต่ว่า มันอาจจะยังไม่ดีพอสำหรับเขา นะคะ แม่ไก่ก็แบบ ถ้ามี ตอนนี้ก็มีแมลงวันมาตอมนะคะ นานๆแกจะสะบัดตัว นะคะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่แบบ น่าเศร้าอ่ะ ลูกไก่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็เดี๋ยวบีมจะ ดูแล ลูกไก่นะคะ ก็ไม่รู้จะดูแลยังไงอ่ะ โชคดีที่ลูกไก่มันไม่ต้องกินนม ถ้าลูกไก่ต้องกินนมก็ไม่รู้จะหา แม่ไก่ตัวไหนให้ลูกไก่กินนมนะคะ ก็คงจะให้ ให้ให้เขาอยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ ล้อม นะคะ แล้วก็อยู่ในที่อุ่นๆ เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตก เดี๋ยวบิมจะพาไปดูลูกไก่นะ มีหลายตัวน่ารักมาก นี่นะคะลูกไก่ มีหลายตัวเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง คือแม่ไก่เก่งมากเลยนะคะทุกคน ไข่ ฟักเป็นตัว ทุกฟองทุกใบนะคะ แล้วก็ แม่ไก่ก็แบบป่วย จนลูกดีขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็ แม่ไก่ก็ อาการหนัก ใครที่มีวิธีดูแล ลูกไก่นะคะ ก็ คอมเมนต์มาบอกนะ แล้วทักมาบอกบิมก็ได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดี แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้านะคะสำหรับคนที่ จะมาแสดงความคิดเห็นนะคะ